สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องตากับยายพาชมเนาะค่ะมื้อนี้ยายสิพาไปชมไปเบิงอ่าที่วัดลำดวนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีกฐินมหาสงเคราะห์ค่ะอ่าเดี๋ยวยายายสิพาไปเบิงบรรยากาศเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นจั่งใดมื้อนี้ยายก็ได้ไปเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะโรงทานตำบักหุ่งค่ะร่วมกับหมู่แม่ค้านำกันเนาะค่ะเดี๋ยวยายสิพาไปเบิงค่ะจ้ะอันนี้ยายก็เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วเนาะ เตรียมกล่องโฟมเตรียมส้อมแล้วค่ะ เตรียมจะไปทำโรงทานแล้วค่ะ ไปไปเบิ่งกับยายค่ะ
จิตมุ่งหมายมาที่วัดลำดวนของเรา
ตอนนี้ยายก็มาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ
วันนี้สาธุสาธุสาธุแต่ว่าเนี่ยผมมีอาหารตัวอย่างอยู่
อยู่อั่นลานโรงทานค่ะ หลายหลายค่ะโรงทานเดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ
เนาะ พอแล้ว
นี่ค่ะหลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยผมมีอาหารตัวอย่าง โรงทานบนไหนว่าแซ่บๆเอามาทั้งกองอำนวยการได้เด้อ
หลวงพ่อบุญคุ้มเนาะค่ะ อ่ะ ยายก็ได้
เจ้าหน้าที่เป็นกระยางเนี่ยว่าจะไหนก่อน
อ่า มาทำบุญกฐินมาทำโรงทานน้ำค่ะ อยู่ที่
ข้าวเหนียวหมูยอข้าวเหนียวหมูยอขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการ
วัด ลำดวนเนาะค่ะ จังหวัดหนองคายค่ะ
โรงเรียนบ้านไร่ นะครับโรงเรียนบ้านไร่ท่านผู้อำนวยการมืออาชีพท่านผู้อำนวยการมาตรฐาน
โอ้ยสะอ่อนค่ะสายบุญสายศรัทธาเพิ่นมากันหลายเนาะค่ะเนาะ คุณนะคะ โรงทานหลายหลายค่ะอันนี้ช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อ
บริหารงานราชการยอดเยี่ยม นะครับท่านผอสัญญานิธรรมา
ยังอีกช่วงบ่ายๆค่ะ คนทั้งสิหลายค่ะ
เออว่าเป็นไปหอดทั้งคนต่อไป
แล้วตอนนี้ยายสิพาเขาไปทำบุญก่อนก่อนเนาะค่ะเนาะ
ทั้งเรือทั้ง กระบอก
จ้าอันนี้ก็เป็น
นะครับสงเคราะห์นะครับอยู่ด้านใน
อ่าต้นกฐินแต่ละต้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาตั้งรับ
หอวิโรวิหารนะครับด้านในวิหารด้านล่างวิหาร
ผู้ที่มีจิตศรัทธามาทำบุญ
แต่อันนี้เพื่อนว่าวิหารข้างเทิงเป็นอุโบสถนะครับสามารถทำสังฆกรรมของพระคุณเจ้าพระเถระตุเถระพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เป็นประจำนะครับ
ในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ หลายอยู่ค่ะยายอาจจะไปบ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะ คนหลายหลาย
ขอบคุณเอฟ ซีครับขอบคุณ เอฟ ซี มาแล้วก็ชมนะครับบรรยากาศลานบุญลานกุศลอยู่จะกำลังร่วมทำบุญทำกุศลอยู่ก็ขอเรียนเชิญตามอัธยาศัยนะครับตามอัธยาศัยอนุโมทนาสาธุนะครับแต่ละกองแต่ละกองแต่ละเจ้าภาพซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพน้อยและเจ้าศรัทธามีจิตใจมาจำนงจิตตรงมาแต่ไกลนะครับอ้าวอธิษฐานจิตดังๆให้หลวงพ่อได้ยินให้หลวงพ่อได้ยินให้พระอินทร์ได้ชื่นชมให้พระพรหมได้อนุโมทนาสาธุนะครับยินดีต้อนรับนะครับเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์มาทางสำนักงานพระวัฒนธรรมเป็นกันมากขึ้นกันครับขอบคุณหลายๆครับร่วมด้วยช่วยกันทั้งสองที่สองทางนะครับในงานพระศาสนานะครับไม่ว่างเว้นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เราเจอกันวันจันทร์ถวายกฐินสงเคราะห์
เอ้ยอันนี้หมูตุกนะคะเด้
นะครับเริ่มชุดละสี่กอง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 ไปเรื่อยๆ
อหมูตุกเพิ่นมาเฮ็ดกันโรงทานข้าวจีค่ะ อายายสิพาไปชมอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่ามี
นะครับอันนี้ก็แจ้งประชาสัมพันธ์คร่าวๆ นะครับในกำหนดการที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องพุทธบุญกุศล
เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานอีหยังกันแน่ อันนี้เพื่อนค่ะ อันนี้แม่ตุกนะคะแม่ตุกเจ้าของร้านตำตีนเนาะค่ะ
นะครับเอ่อมีมหากุศล ยิ่งใหญ่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ยายเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ
นะครับกำหนดแล้วนะครับคือวันนี้
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทานข้าวจี
ที่สิบห้า
ขายอยู่ตลาดบ้านใหม่เด้อค่ะจ้าตลาดบ้านไม้
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
อ๋อ
อ่าซึ่งบอกกล่าวศิษยานุศิษย์นะแล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนคนใจดีทุ
ข้าวจีตลาดบ้านไม้เนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาทำโรงทานนำกันค่ะ
กผู้เราทุกท่านนะครับได้มาน้อมจิตน้อมใจถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังโฆ
จ้า อะ
นะครับ
เป็นจังไดเนาะเมื่อยบ่แม่ค่ะเมื่อยบ่อ่ะสู้สู้อ่ะได้บุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะได้บุญหลายๆเนาะค่ะ
อ่ามามามาครับอนุโมทนา โรงทานแอโรบิกนะครับแอโรบิกต้องสอเสือเจ้าหน่อยแม่เนาะ
อันนี้ผู้ซอยตักเนาะค่ะผู้ซอยตัก <laughs> อ่าขอโทษค่ะ
อ่าแอโรบิกลำดวน มี อ่ามีตัวอย่างรวดเลย
ว่าอันนั้นตำตำเอาย่างใหญ่แล้วค่ะตำบักพริกนะคะเด้อเพิ่นบ่ยอมปั่นเพิ่นว่าปั่นบ่แซ่บเพิ่นว่าน่ะเฮ็ดให้สุดใจสุดฝีมือเลยค่ะมื้อนี้
ราดราดหน้ามีตัวอย่างบ่ ข้าวหมูไอศครีมมีตัวอย่างเอามาเลยเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับอนุโมทนา ขอบคุณไปยังโรงทานแอโรบิกลำดวนครับมีราดหน้าข้าวหมูไอศครีมมาร่วมด้วยช่วยกันยังเหลือหลายครับ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะสายบุญสายศรัทธาค่ะ อ่ามาร่วมทำบุญกฐินมาอัน
เหลือหลาย นะครับเอามาเป็นตัวอย่างเลยเด้อแนวมันแสบๆนะครับอนุโมทนาสาธุ
กฐินสงเคราะห์เนาะค่ะเนาะ อันสรุปแล้ว
นะ
สรุปแล้วมีจากวัด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผอสัญญาลิตมาเหมือนที่
สรุปแล้วมีจากวัดเพิ่นมารับกฐิน
โรงทานยังก็ข้าวเหนียวหมูยังก็
ฮะ สามสองยี่สิบสองวัดเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมารับกฐินเนาะค่ะเนาะ
ข้าวเหนียวหมู เออ นะครับเพิ่นกลับมาแล้วบริการดีๆเมื่อเจ้าดังวันมาสาธุ
ขอเชิญด้วยค่ะเด้อ
เพิ่นมาเพิ่นปีเดือนเปลี่ยนได้ปีมา สาธุโรงทานยังคอยบริการไปเรื่อยๆครับอ่าเมื่อยจากการกินกับเฮ็ดบุญครับ
ค่ะตอนนี้ อ่ามีประชาชนมาทำบุญกันหลายเนาะค่ะเนาะอันนี้ย้ายไทยเบิ่งอันเพิ่นมารับอาหารค่ะ
เฮ็ดบุญแล้วไม่แล้วก็มานั่งเบิ่งตาเบิ่งหน้ากันเออ
ตามจุดลงทานต่างๆเนาะค่ะ
นะครับ อ่ามาต่อยอดบุญยอดกุศลขึ้นไปถึงพระสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เด้ออธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
หลายหลายค่ะ โอ้ยสะอ่อนเด้มาทำบุญมื้อนี้
ให้หลวงพ่อได้ย
อ่ามีวัดมารับิ
น
อ่ากฐินสงเคราะห์นี่
ให้พระอินทร์ได้ชื่นชมให้พระพรหมได้อนุโมทนาสาธุหลวงพ่อได้ยินแล้ว
ยี่สิบสองวัดเนาะค่ะเนาะทั้งหมดยี่สิบสองวัดค่ะขอเชิญด้วยค่ะเด้
เพิ่นสาธุแล้วอนุโมทนาแล้วมีวัดป่ากุมสัมพันธมิตรจังหวัดอุด
อ โอ้พุ่นน่ะ โอ้โอ้ประชาชนเพิ่นมาทำบุญทำทานกันหลายหลายค่ะมื้อนี้
รธานี พร้อมศึกษาอนุโมทนาไปยังคุณพ่อวารีวันพร้อมบุตรธิดา นะครับวัดป่าเวรุวันอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ให้ยายมาเอาบุญเพื่อเด้อค่ะเด้อให้ได้บุญน้ำกันหลายๆเนาะค่ะเนาะ
อนุโมทนาจองที่สุสีคุณกร
อโมทนาสาธุน้ำกันค่ะ
นะครับวรเสนีคุณอมรวรเสนีถวายวัดขันธบูรณพารามจังหวัดหนองสาธุอนุโมทนามา
โล่งท่านจะแม่นหลายสะอ่อนหลาย ค่ะอันนี้มือ
ขยอดมาเรื่อยๆครับว่าสิเป็นโรงทานบ่ว่าสิเป็นเขาน้ำซ้ำปลาบริเจ้าสังฆะต่างๆนะครับยกมือ
ซับบักฮุง โดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะมาซับโดยเฉพาะเพิ่นคือค่ะ จ้างบักใหญ่ค่ะ
ใส่เต่าเก่าใส่หัวอธิษฐานอายุวันสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิวัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลในที่ทุกสถานในการเมื่อเพียงต่อยอดนะครับเจ้าบุญเจ้าศรัทธาแม่แลกเหรียญแตกแบ่งตังบ่แลกเหรียญแบ่งตังแน่แลกเหรียญแบ่งตังแน่ท่านผอแลกตังอะไรแม่มีบ่
ให้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
เออข้างในบ่ข้างในครับข้างในแม่เด้อ นะครับแม่แม่มามามาทั้งพี่แม่นะครับยืนสงสัยเลยแม่ไปกระไดแล้วเดียวกับง่วงอยู่นะครับ อ่าสาธุสาธุอายุก็ขอให้มีอายุคงเนาเลิศวรรณเพลิดพริกสง่ามีราศีสุขาสุขกายใจไร้ราคีพระมี
มาแล้วค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับประชาสัมพันธ์นะครับ แขกพี่น้องพุทธศาสนิกชนคนใจดีครับวันนี้เรามาทำบุญนะ นะครับวันนี้เรามาทำบุญมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับท่านไหนที่เก็บกระเป๋า
เออกองละหมื่นนี่คือเว้าซื้อได้เนี่ยที่จริงได้สองหมื่นพอละ หมื่นเดียวเนี่ยคือเว้าซื้อนะครับ เออเอาแท้หมื่นหนึ่งเนี่ยแต่ที่จริงได้จะสองหมื่น เมื่อเนี่ยโกลักซีเพิ่นปกตินะ เพิ่นมาบุญทุกปีเพิ่นมางาน เจ็ดลูกมาบุญที
ตอนนี้แต่ละวัดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้
ส่วนมากทุกปีจะมางาน
รับกฐินแล้วเพิ่นก็
อ่า
เดินทางกลับ
ปีนี้มาบุญครับไม่ใช่มางานครับ
เมื่อบ้านแล้วค่ะ
โกลักซี
นี่ก็เสร็จแล้วสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ใครไปประชุมสัมมนาไม่ผ่านโกลักซีแสดงว่าของปลอมนะครับ
ยายก็
ไม่ผ่านกทม
ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
โกลักซีจะบริการนะครับ
ยายมื้อนี้ยายพามาชม
ทุกร้านจะมีค่าหมดนะครับ
กฐินสงเคราะห์เนาะค่ะเนาะซึ่งมียี่สิบสองวัดค่ะ
ค่าเวลาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า
ที่มารับ
<laughs>
กฐินมื้อนี้ค่ะ
เออค่าเวลาเลยเนี่ยเพิ่นพาไปเนี่ยสุดยอดเลยเพราะได้ย่องออกไม่ได้เนี่ยเพราะย่องกินเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ ซอยพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยยายด้วยค่ะเด้อช่อง
พอเดือนหน้าสิไปอยู่นะ อยากส่วนไกลชนะไปโยเพิ่นค่าตัดหญ้ารับซักผ้าบ่ได้บ่ได้หรอก
ตากับยายพาชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออแมนแมน
กดติดตามกดติดตามด้วยค่ะขวามือขวามือตัวสีแดงๆกดติดตามเลยจ้า